สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับคิดนะคณิต by TK กันนะครับ มาแล้วครับ มารวมกันตรงนี้เลยนะครับ คณิตศาสตร์ป .หก บทที่ หนึ่ง หรมและครนนะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสอง แสดงวิธีหาคำตอบอย่างละเอียดนะครับ อันนี้อย่างละเอียดเติมเองนะ อย่างละเอียดแน่ๆ เพราะว่ามันมีให้เราคิด มีให้เราทำนะครับ ข้อที่ หนึ่ง แก้วตามีเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งร้อยสามสิบสองเหรียญ เหรียญห้าบาท หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่เหรียญนะครับ อันนี้เหรียญบาทนะ อันนี้เหรียญห้าบาท และเหรียญสิบบาทจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญ แก้วตาต้องจัดเงินใส่ถุง ให้แต่ละถุงมีจำนวนเหรียญเท่าเท่ากัน และเป็นเหรียญชนิดเดียวกัน โดย ให้ได้จำนวนถุงที่น้อยที่สุด และจัดให้และจัดได้ทั้งหมดกี่ถุง ถุงละกี่เหรียญ โอ้โหนะทีนี้มาดูเขาให้อะไรมา เขาให้เหรียญมาครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็ตรงนี้เป็นเหรียญห้าบาท อ่าหนึ่งบาทหนึ่งร้อยสามสิบสองเหรียญห้าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เหรียญ และเหรียญ สิบบาทเนี่ย ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญ แนวคิดก็คือ อ่ะมาดู keyword ก่อน keyword สำคัญของมันนะครับ ก็คือจัดใส่ถุง เท่าเท่ากัน นะครับ ชนิดเดียวกัน อ่ะโดยให้มีจำนวนถุงน้อยที่สุด ตรงเนี้ยมันหลอกเราเนี่ยครับน้อยที่สุด แสดงว่าถ้าถุงน้อยสุดจำนวนเหรียญก็ต้องมากที่สุดเพื่อให้ถุงได้จำนวนน้อยที่สุดนึกภาพออกไหมครับ ถุงน้อยแสดงว่าเหรียญต้องมาก ดังนั้นตรงนี้ อ่ะเติมไปเลยครับว่า เหรียญ มาก สุด กุญแจของมันได้แล้วครับกุญแจ อ่ะก็คือ อะไรครับกุญแจของมันก็คือ หอรมเพราะมี การแบ่งแต่ละถุงเท่าๆกัน แต่ละเหรียญชนิดเดียวกัน และให้ได้เหรียญจำนวนมากที่สุด มันก็หนีไม่พ้นหอรมครับ อ่ะแนวคิดก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะครับ อ่านำ เหรียญ มา หา หอรม นะครับ สอง สองก็คือ ได้ จำนวน เหรียญ แล้วไป หา จำนวนถุง โดย การ นำเหรียญ ไปไหนครับ อ่าโดยการนำเหรียญ อ่าไป หาร จำนวนเหรียญทั้งหมดแต่ละเหรียญ จำนวน เหรียญ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด แต่ละเหรียญ ก็คือ คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ อ้าววิธีทำ วิธีทำเลยนะครับ อืม หา หรม ของ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับ นี่ครับใช้การหารสั้นมันจะไวที่สุดครับ อ่าเลขคู่ทั้งหมดง่ายๆนะครับแม่สอง สอง หก สิบสองเหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่เหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหกเหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหกอ่ะมาเลขเบิ้ลแบบนี้ก็จบที่แม่สิบเอ็ดแน่นอนสิบเอ็ด หก สิบเอ็ด เจ็ดแล้วก็สิบเอ็ด แปดเรียบร้อยครับ หาต่อไม่ได้แล้วนะหรม ดังนั้นได้ออกมาแล้ว หรม ของ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคือ ยี่สิบสอง นะครับ ดังนั้นยี่สิบสองก็คือจำนวนเหรียญนะครับ อ่ะตรงนี้คือ จำนวนเหรียญ ขีดไว้เลย นะครับ จำนวน เหรียญ แต่ละถุง แต่ละถุง ยังไงไปดูกันนะครับก็คือ อ่ะหน่วยตรงนี้ เป็นเหรียญนะ อันเนี้ยเป็นเหรียญ ออกมานะครับ ตรงเนี้ยเป็นเหรียญ รู้กันนะครับว่าเป็นเหรียญเสร็จปุ๊บ เมื่อเราหาหรมตรงนี้จะออกมาเป็น จำนวนเหรียญครับ เนี่ยมันจะออกมาเป็นจำนวนเหรียญนะครับ แล้วตรงนี้ ตรงนี้นะครับมีเลขหก เลขเจ็ดเลขแปด เป็น จำนวน ถุงครับ ความจริงมันจบตรงนี้ได้เลยแต่เพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์ทำตามขั้นตอนของเขาก็คือ อ่านำ อ่าเหรียญ นะครับ เหรียญบาท เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญหารด้วย จำนวนเหรียญแต่ละถุงก็คือ ยี่สิบสอง เหรียญ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ หก ครับ หก ถุง เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็นำเหรียญห้าบาท อันนี้คือเหรียญนะ นะครับ เหรียญห้าบาทก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญหารด้วย เท่าไหร่เอ่ย หารด้วย ยี่สิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ เจ็ด ถุงครับ เจ็ด ถุงนะครับ แล้วก็นำเหรียญ สิบ บาทที่มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญหารด้วย ยี่สิบสอง ก็จะได้ทั้งหมดกี่ถุงครับ ได้ทั้งหมด แปด ถุงด้วยกันครับ อ่ะ รวม ได้ ทั้งหมด หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสาม บวกแปด เป็น ยี่สิบเอ็ด ถุงนั่นเองครับ ตอบได้เลยครับตรงนี้ นะ อ่ะ คิดกันหน่อย นะครับ อันนี้คือตัวที่เราเขียนไว้ ตอบครับ อ่า ได้ทั้งหมด ได้ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ถุง ถุงละ ยี่สิบสอง เหรียญ จบครับแค่นี้ง่ายๆสำหรับข้อที่ หนึ่งนะครับ เรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้วข้อที่หนึ่ง ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป ชึบ ข้อที่สองนะครับ ปาล์ม โอ และบิว มีขนมปังคนละเท่าๆกัน ทั้งสามคนนำขนมปังส่วนของตนเองที่มีอยู่ทั้งหมดไปแจกเด็กๆ โดยปาล์มแจกได้ ยี่สิบ คน โอแจกได้ ยี่สิบห้า คน และบิวแจกได้ สามสิบ คน ซึ่งเด็กแต่ละคนได้รับขนมปังจากคนแจกคนเดียวกัน จะได้รับขนมปังเท่ากัน ปาล์ม โอ และบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ นะครับ ดู keyword ตรงนี้ครับ ดูนะ มีสามคนนะครับ นะจำนวนขนมก็คือ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า คน สามสิบ คน อ่า ปาล์มแจกได้ ยี่สิบ คน โอแจกได้ โอแจกได้ ยี่สิบห้า คน บิวแจกได้ สามสิบ คน ซึ่งเด็กแต่ละคนได้รับขนมปังจากคนเดียวกัน จากคนเดียวกันจะได้ขนมปังเท่ากันนะครับ อ่ะ ปาล์มโอและบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดเห็นไหมครับ อย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ ดังนั้นชัดเจนครับข้อนี้ keyword ของมันกุญแจของมันก็คือ นี่กุญแจของมันก็คือ คอรนอนั่นเองครับนี่เราต้องแกะให้ออกกันว่าโจทย์เหล่านี้เป็นหอรมอหรือคอรนอมันมีอย่างน้อยที่สุดนะครับ ข้อเมื่อกี้มีถุงน้อยที่สุดก็จริงแต่เขาต้องการทราบปริมาณเหรียญครับอ่ะเหรียญถ้าเอาเหรียญใส่ถุงมากที่สุดอ่ะมันจะได้เท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเขาว่าบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อนะครับ ข้อนี้แนวคิดก็คือนำอ่ะนำขอเปลี่ยนนี่กันนำจำนวน ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ มาหาคอรนอนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ให้นำผลมาคูณกันแล้วก็สรุปตอบนำผลการหามาคูณกัน แล้วสรุปตอบนะครับ ไปดูวิธีทำครับ วิธีทำก็แค่เราเอาเลขมาเลยครับจงหาคอรนอของ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ชึบ หาโดยการหารสั้นนี่แหละ อ่า ใช้แม่ไหนครับ ใช้แม่ห้าได้เลย ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ หาต่อได้นะครับ อ่า ก็คือ สอง สอง สี่ หาไม่ได้ดึงลงมา สอง สาม หก จบไหมครับ จบแล้ว นำมาคูณกันครับ ก็คือ อ่านำอะไรมาคูณกัน นำห้าคูณสองคูณสองคูณห้าและก็คูณด้วยสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ อันนี้เป็นสิบ อันนี้เป็นสิบ อ่ะ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสามเป็นสามร้อย ดังนั้นได้ออกมาแล้วครับ ตัวนี้คือ สามร้อย เราก็สรุปตอบได้เลยครับว่า ตอบเลย ตอบครับว่า อ่า ปาล์ม โอ บิว มีขนมปัง นะครับ อย่างน้อย อย่างน้อย คนละ สามร้อยห่อนั่นเอง จบครับสำหรับข้อนี้ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากทำได้ง่ายๆนะครับ ข้อต่อไปเลยข้อที่สาม กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบสี่ ยาว สามสิบหก ถ้าหน่องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าว นี้ปูในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด หน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น อ่ะ ก็คือตรงนี้วิเคราะห์ก่อนนะครับ กระเบื้องรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเท่านี้นะ ยาวเท่านี้ ถ้าหน่องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าวปูในสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด มีพื้นที่น้อยที่สุดนะครับ อ่ะ กระเบื้องมีผืนผ้า หน่องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าวปูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีน้อยที่สุด หน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เราจะต้องหาคอรนอเพราะมันมี keyword อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ พื้นที่น้อยที่สุดนะ อ่ะ จะต้องใช้พื้นที่น้อยที่สุดนะครับ จะต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่น นั่นเองนะครับ นำเลยครับ แนวคิดก็คือนำจำนวน ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ไปหาคอรนอนะครับ ไปหาคอรนอสอง อ่า นำสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไปหาร อ่า ผลของคอรนอก็คือผลที่จะออกมาคือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผลที่ออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่ะ เอาสั้นๆนะ อ่ะ วิธีทำเลย วิธีทำเลย อันนี้นักเรียนไปขยายแนวคิดของนักเรียนเองนะครับ นักเรียนอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ คิดอีกแบบนึงก็พยายามเขียนขยายความคิดของตัวเองไปนะ อันนี้ TK พยายามเขียนย่อเฉยๆนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อเลยวิธีทำนะครับ อ่ะ นำ อ่ะ ยี่สิบสี่ นำ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ไปหาคอรนอนั่นเอง จะได้ก็คือแบบนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก แม่อะไรครับ แม่หกเลย หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หก สามสิบหก หาต่อได้อีกครับ สองครับ สอง สอง เป็นสี่ สอง สาม เป็นหก อ่ะ นำอะไรครับ นำ หก คูณสอง คูณสอง คูณสาม คูณเลยครับ หก สอง สิบสอง สอง สาม เป็นหก คูณกันได้ เจ็ดสิบสอง อ่ะ ได้ออกมาแล้วคือ เจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้คือคอรนอนะ ตรงนี้คือคอรนอของมัน ชึบ ได้ดังนี้นะครับ แสดงว่า นะ แสดงว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ รูปตรงนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ ชึบ อ่ะ ที่มีด้านกว้างด้านละ เจ็ดสิบสอง เซนนั่นเองนะครับ เจ็ดสิบสอง เซนนะครับ แบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราทำไงล่ะ เราก็เอารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีขนาด อ่า ขนาดเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่กับสามสิบหก ไปใส่นะ ยี่สิบสี่กับสามสิบหก คืออย่างนี้ครับ นี่ ฝั่งเนี้ย สามสิบหก นะครับ เนี่ย สามสิบหก เอาใหม่นะ ฟึบ ฟึบ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ มันจะได้มาเป็นแบบนี้เลย ชิป เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยคือ สามสิบหก ตรงเนี้ยคือ ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อันเนี้ยจะมีความยาวเป็น สามสิบหก อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ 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 เมื่อบวกกัน สาม ครั้งก็จะได้ เจ็ดสิบสอง พอดี สาม หก เมื่อรวมกันก็จะได้ เจ็ดสิบสอง พอดี เห็นไหมครับ ดังนั้นใช้กระเบื้องกี่แผ่นครับ หนึ่ง แผ่น สอง แผ่น สาม แผ่น สี่ แผ่น ห้า แผ่น แล้วก็ หก แผ่น แค่นี้ครับ อ่ะ แต่เราแสดงให้เขาดูสักนิดหนึ่งว่ามันคิดยังไงนะ ขอคิดกันตรงนี้ อ่ะ ก็คือนำอันนี้มาทำขั้นตอนที่ สอง นำอะไรครับ อ่า นำสี่เหลี่ยมจัตุรัสหารด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดสิบสอง หารด้วย ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบหก อย่าลืมใส่คำว่าพื้นที่นะ พื้นที่นะครับ พื้นที่ของจัตุรัสหารด้วยพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ตัดทอนได้นะ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สาม เป็นเจ็ดสิบสอง สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก สอง เป็นเจ็ดสิบสอง ก็นำอะไรครับ นำอะไรครับ นำสามคูณสองเท่ากับหกนั่นเองนะครับ เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกับรูปภาพเลย ถูกไหมครับ เหมือนกับรูปภาพเลยตัวส่วนก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง ผลลัพธ์จะออกมาเป็นหกอยู่แล้วนะครับ งั้นตอบได้เลย น้องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นครับ อ่า ตอบครับ น้องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดหกแผ่นครับ หกแผ่นด้วยกัน เห็นไหมครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ อ่า ไปข้อต่อไปครับ ข้อที่สี่ ลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง ยี่สิบแปด นะครับ กว้าง ยี่สิบแปด ยาว สี่สิบ ต้องการทำกำแพงล้อมรอบที่ดิน สาม ด้าน โดยเว้นด้านกว้าง หนึ่ง ด้าน และปักเสาทั้งสี่มุม ปักเสาที่มุมทั้งสี่เสาแต่ละต้นห่างเท่าๆกัน ลุงจะต้องปักเสาห่างกันมากที่สุดกี่เมตร ใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น อ่ะ เจอ keyword แล้วนะครับ ก็คือมันมีคำว่า อ่า เท่าๆกัน ตรงนี้นะครับ เท่าๆกัน ตรงนี้เลยนะ แล้วก็มีคำว่ามากที่สุดกี่เมตร อ่า และโจทย์มาถามอันสุดท้ายคือใช้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ keyword ของมันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ว่ามันคือ อ่า หอรมอนั่นเอง หอรมอนะครับ ดังนั้นวิธีคิดก็คือนำอะไรครับ นำ อ่า ด้านกว้าง ยี่สิบแปด เมตร อ่า ยี่สิบแปด เมตร และยาว สี่สิบ เมตร ไปหาหอรมอนะครับ หลังจากนั้นก็ อ่านำระยะห่าง นำระยะห่างจากผลการหาหอรมอ อ่า ไปหารระยะ อ่า ระยะของรูปของที่ดินนะ ของที่ดิน อ่ะ มองภาพไม่ออก ใช่ไหมครับ อ่ะ มองภาพไม่ออก เดี๋ยววาดให้ ให้ ให้ดูนะครับว่า รูปมันเป็นอย่างนี้นะครับ รูปมันเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ ก็จะได้ว่า กว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง ยี่สิบแปด ยาว สี่สิบ กว้างให้ไป ยี่สิบแปด เมตร อ่ะ กว้าง ยี่สิบแปด เมตร นะครับ ยาว สี่สิบ เราจะต้องทำรั้วเนี่ย ทำรั้ว นะครับ ก็คือจากไหน จากตรงนี้ ฟืบ มานี่ ฟืบ ฟืบ แต่เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ไว้ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง อ่ะ เราก็มาเริ่มเลย หาอะไรครับ หาหอรมอ อืม วิธีทำ วิธีทำนะครับ นำ อ่า ยี่สิบแปด กับ สี่สิบ มาหา หอรมอ ก็คือแม่อะไรครับ ชัดเจน แม่สี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่สิบเป็นสี่สิบ จบครับ นี่ อ่ะ หอรมอ ของ ยี่สิบแปด และ สี่สิบ คือ เท่าไหร่ครับ คือ สี่ ครับ นี่ ตัวนี้คือหอรมอนะ ดังนั้นรู้เลยว่า ฝั่งเนี้ย ระยะห่าง ระยะห่างก็คือจากตรงจุดนี้นะ จากเนี้ยก็คือ สี่ เมตร นะครับ คือ สี่ เมตร อ่ะ เข้าใจไหมครับ สี่ เมตร แต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการระยะห่าง เขาต้องการว่า เขาต้องการว่าใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ กี่ต้น ดังนั้น ง่ายๆครับ ก็นำทุกด้านมาบวกกัน นำทุกด้านมาบวกกันนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ มี สี่สิบ บวกกับเท่าไหร่ครับ อ่า มี สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบแปด บวกกับ สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบแปด นะครับ ผลที่ได้ออกมาก็คือ อ้าว ตรงนี้เราไม่บวกนะ ไอ้ด้านอีกฝั่งหนึ่งเราจะไม่บวก นี่ตรงนี้ไม่บวกนะครับ เราจะบวกแค่ ฝั่ง ที่เราจะล้อมเท่านั้น ก็คือฝั่งนี้นะครับ เราจะล้อมฝั่งนี้ ชึบแค่นี้ นะ แล้วเราก็เปิดฝั่งนี้ไว้ นะ เปิดฝั่งทางนี้ไว้ นะครับ ปักเสาเลย ปักเสา นะครับ ชึบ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 ไปเรื่อย อ่า ปักไปเรื่อย นะครับ สมมุตินะ สมมุตินะ ยังไม่ได้ปักจริงนะครับเนี่ย สมมุติเราต้องมาคำนวณ แต่ตอนนี้เปิด นี่เปิดไว้นะ เอามาบวกกัน สี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น แปดสิบ แปดสิบ บวก ยี่สิบแปด เป็น หนึ่งร้อยแปด นะครับ หนึ่งร้อยแปด เมตร อ่ะระยะเป็นหนึ่งร้อยแปดเมตรแต่ความห่างก็คือสี่เมตร อ่าเราก็นำอะไรครับนี่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ทีแรก นำระยะห่างจากผลหารหรมไปหารของระยะทางที่ดิน นะครับเราก็จะได้ว่า อ่าขีดก่อนจะได้ จะได้หนึ่งร้อยแปดหารด้วยสี่เมตร ตัดทอนแล้วครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเหลือเศษสอง สี่ เจ็ด ได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ ออกมาเป็นยี่สิบเจ็ดเสา นะ ยี่สิบเจ็ดต้นนั่นเอง นะครับยี่สิบเจ็ดต้นนะครับ อ่ะ แล้วตอบยี่สิบเจ็ดไหมยังนะครับอย่าลืมว่า เรามีเสาแรกอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยคือหนึ่งนะ ดังนั้นจากระยะเนี้ยจากระยะเนี่ยนับอย่างนี้นะ สี่เมตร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 แบบนี้ ถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองไปวาดดูไปวาดดูจะเห็นเลยว่า มันต้อง มีเสาแรก นะครับ ดังนั้น ต้องนำอะไรครับยี่สิบเจ็ด อ่า ดังนั้น ต้อง นำยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง นะครับเท่ากับยี่สิบแปดต้น นะตอบเลย ตอบเลยนะครับว่า ลุงใจ ลุงใจ จะต้อง ปักเสา ห่าง กัน มาก ที่สุด สี่เมตรนี่ครับ และ ใช้ เสา ทั้งหมด กี่เมตรกี่ กี่ต้นครับ ใช้เสาทั้งหมดเขียนสวยๆหน่อย อันนี้คือสวยๆแล้วนะครับทั้งหมด กี่ต้นครับยี่สิบแปดต้นนั่นเอง นะครับ วงกลม ขีดสวยๆนิดนึงชึบชึบนี่คือคำตอบนะ เรียบร้อยจบครับตรงนี้ นะไปค่อยๆไล่เรียงดู นะครับนักเรียนอาจจะเขียนได้สละสลวยสวยงามกว่านี้ลองไปฝึกเขียนกันดูนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามในการนำส่งคุณครูนะครับ อ่ะส่วนข้อที่เหลือเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย ใครที่ชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ TK ไปก่อนนะบ๊ายบาย